สวัสดีครับทุกคนตอนนี้หกโมงสิบแปดนะ ผมเดินออกมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก่อนที่จะกลับนะ อันนี้ก็จะมีใส่บาตรตอนเช้าด้วยนะ คือเมื่อวานนะผมมาใส่แล้ว นี่ไงพระท่านเริ่มเดินแล้วนะ วันนี้เหมือนจะใส่เร็วกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเริ่มประมาณ
ใช่เพราะวันนี้คนน้อย
หกโมงครึ่งอ่ะ เออได้ เมื่อวานอยากถ่ายรูปตรงเนี้ยไม่มีใครเดินมาเลย อันนี้บรรยากาศ ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ วันนี้รู้สึกแสงสีส้มจังเลย นี่มี
ก็ที่
หมอกด้วยนะ มีหมอกด้วยสวย เดี๋ยวเราลงไปแม่น้ำอะไรนะ คานใช่ไหม น้ำคาน อ้าวร้านนี้ขายอะไรนะ ไม่มีตังค์แล้วด้วย <laughs> ไหนดูแม่น้ำหน่อยนิดนึงสวยมาก ดูดิ ริมแม่น้ำคานนะครับ แม่น้ำนี้จะเป็นแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะมันจะไปออกแม่น้ำโขงอ่ะ ตามแผนที่นะครับ อยากไปสะพานนั้น เขาบอกว่าฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีมีหมูกระทะขายด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ ถ่ายวิวสะพานกัน นี้ก็ต้องเสียค่าข้ามนะครับ คนละหมื่นกีบหรือประมาณยี่สิบบาทนะครับ ไป
ตอนกลางคืนออกมาก็ยังไม่เห็นหรอกนะ
ไม่เห็นเลยแต่น่าจะขึ้นได้แหละ เพราะนั้นมันก็ เหมือนเป็นช่องอยู่อะ สั่งเป็นฮอมเล็ตนะครับ แต่ฮอมเล็ตมันหน้าตาคล้ายๆไข่เจียวบ้านเรานะ สั่งเป็น ชาเขียวร้อนนะครับ ชาเขียวลาวด้วยนะ นี่เป็นข้าวเหนียวสังขยานะ แต่ข้าวเหนียวมันจะเป็นสองสีนะครับ อันนี้ซื้อมาจากตลาดเช้านะครับ อันนี้หนึ่งหมื่นกีบยี่สิบบาท
นะแล้วเขาปลูกเป็นคือรั้วเขาไม่ได้สูงนะแต่เขาปลูกต้นไม้
อืมก็เลยดูไม่อึดอัดด้วยนะดูดิ โรงแรมนี้สวยมากเลย โอ้เรือลำยาวมากเลยนะเล่นจริงหรือว่ามันเป็นแบบโรงแรมหรือเปล่า
มันเป็นเรือไอ้นี่มั้ง
อาหาร ใจขอบใจหลาย อันนี้ผมสั่งเป็นคาปูชิโน่นะครับร้อนนะ พอดีเงินเงินกีบผมหมดแล้วผมก็เลยจ่ายเป็นไทยนะครับแก้วนี้สี่สิบบาทนะครับ กาแฟร้อนครับเพื่อนๆอร่อยดี อยู่ริมถนนเส้นที่จะไปวัด เชียงทองนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย กาแฟอร่อยมาก
แล้วนะเนี่ย
อืม ข้างหน้าตรงนี้วัดเชียงทองแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรง อ่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเป็นแม่น้ำฝั่งนู้นชื่อแม่น้ำอะไรนะ แม่น้ำคานนะครับ คือเขาจะออกมา เหมือนเป็นปากปากน้ำอ่ะ แต่ตรงนี้เป็นทางออกนะ น่าจะเข้าไม่ได้นะ
นี่เป็นทางออก
ใช่เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปอีกทางนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมนัดนัดกับเพื่อนไปด้วย กลุ่มที่เที่ยวด้วยกันนะฮะพอดีเขายังไม่ออกจากห้องเนาะ ตรงนี้ก็มีทางเล็กๆนะ ตัดไปอีกถนนได้นะครับนี่ไงปากแม่น้ำแม่น้ำคานนะครับ
อ๋อ
นะเออมันตีมันตีโค้งมาแล้วมาออกตรงนี้ไง
เหรอแล้วมาบรรจบ ตีโค้ง
เออที่ตรงนี้มีสะพานด้วยฮะ ลงไปดูมา
ปะ
น่าจะเสียค่าผ่านประตู
เออ
พอดีผมอีกไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวจะนัดเพื่อน ตรงหน้าวัด เชียงทองนะครับ
โอ้ยเราก็ถ่ายตรงนี้สิ
อืม อ่านี่เราอยู่วัดอะไรนะครับ
ชิ ลๆมาก
วัดเชียงทองนะครับ อ่า ticket คนละสองหมื่นกีบก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับ
อันยังเขา
ตัวบัตรเข้าชม
ไม่เขียนเหรอคะ
กินอะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ทางเข้าปุ๊บทางออกปั๊บเลย
เนาะสีแดง สีแดงแล้วก็จะมีเนี่ยรูปแบบประมาณนี้เลยคล้ายๆอย่างเงี้ยเลยนะ โอเคครับออกแล้วนะครับ ในที่กันนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
มากันนะ เฮ้ยแก้วเท่ากับเรา
จากโรงแรมเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วครับ ขึ้นลิฟต์ละกันเพราะว่ากระเป๋าหนัก
เออว่ามีลบหนึ่งด้วยอ่ะ
มีชั้นหนึ่งกับลบหนึ่งนะฮะ
อ๋อมีโท นี่อะไรอ่ะ
น่าจะออกทางนี้
อะไรวะ
นัดออกทางข้างนู้นนะ เดี๋ยวออกทางข้างนี้
โอ้คน
เออ
โอ้โห
โอ้โห
คน
โอ้หนาวเลย เข้ามาแล้วนะครับ ชั่วโมงนิดๆนะครับ เอ่อออกบ่ายโมงห้าสิบสามนะ อ่าเตรียมตัวเข้านะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด
สำหรับท่านผู้โดยสารที่หาก็ขึ้นรถ กรุณาเข้านั่งตามบ่อนนั่งระบุในปี้รถไฟของท่าน
ตอนนี้ถึงสถานีวังเวียงแล้วนะครับ
以免掉落砸伤他。
สถานีตำรวจจำจำได้ว่าเดี๋ยวมันจะเข้าอุโมงค์มันออกจากอุโมงค์แล้วก็มาเจออันเนี้ย
มีเพลงฟังด้วย เอาย้ายไปกับที่นั่งไปนั่งที่คนอื่น
จะถึงสถานีปลายทาง สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ กรุณาปรับตั่งนั่งให้อยู่ท่าซื่อตรง
ไปไหนเนี่ย มีปรับอากาศไหมเนี่ย น่าจะปรับนะ
เหมือนกันเหมือนกันแต่มีที่นั่งด้วย
เออ ดูใหญ่กว่าด้วย
โอ้ขอบคุณ
ลงจากรถแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบห้าจุดสี่สี่ นะ เดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ คนเยอะมากนะครับ สถานีเวียงจันทน์นะ
ไม่ได้เหมาคนละร้อยเหมือนกันแต่รถตู้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกทีนี้ อันนี้ก็ของผมได้ราคาคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ จากสถานีรถไฟ อ่าเวียงจันทน์นะไปที่ด่านเลย ด่านลาวนะครับ เนี่ยมันมีรถเมล์ด้วยอ่ะ
รถเมล์เขาบอกเท่าไหร่สามสิบห้า
ร้อยหกสิบ
ทำไมมันเหมือนรถกรุงเทพเลย
เอ้สามสิบห้าพัน เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
สุดๆเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ถึงแล้ว ถึงด่านแล้วนะครับ นี่นะผมซื้อซิมกับ Exchange ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกด่านลาวกันนะครับ กรอกใบออกตมนะครับ โอเคก็จ่ายเงินยี่สิบบาทนะครับ พร้อมกับเขาจะประทับตาให้นะ ประทับตาออกให้นะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วนะครับตั๋วรถบัส อันนี้เป็นตั๋วที่ซื้อจากฝั่งลาวนะครับรถบัสจะไปฝั่งไทยนะอันนี้คนละสามสิบบาทนะครับ ราคามาเราสามสิบห้าบาทนะ อันนี้ค่าตั๋วนะ แต่เนี่ยเขาจะเป็นสกุลเงินกีบนะครับใช้เงินกีบซื้อก็ได้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบเท่ากับสามสิบบาทนะครับ ครับ
สี่คนสี่คน
ขอบคุณครับ ไปเร็ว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  บ๊ายบายนะครับลาว แล้วมีโอกาสจะมาเที่ยวอีก ที่ตรงกลางเป็นทางรถไฟนะครับเพื่อนๆเห็นป่ะ เอ๊ะข้ามมาฝั่งไทยแล้วนะครับ ครับลงแล้วนะครับรถนะเดี๋ยวเราไปเข้าด่าน ไทยกันนะครับ อาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับ โอเคประทับตาที่ฝั่งไทยแล้วนะครับ อันนี้เราดิวรถไปแล้วนะครับเดี๋ยว เดินตามกันไปก่อน คันนี้เหรอโอ้โห <laughs> สกายแลบไม่พอหรอก คันที่มาเป็นรถประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาหกคนสองร้อยบาทนะครับ ตอนนี้เข้าเขตสถานีรถไฟหนองคายแล้วนะครับ
แล้วจอดแบบคนขับหายอ่ะ
ถึงแล้วสถานีหนองคายนะครับ ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบสองนะครับ อ๋อ สิบสองเดี๋ยวเราต้อง เลี้ยว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ
ไปนี่
ตีห้าแปดนาทีนะครับ
บ้าน
ก็สถานีต่อไปก็ดอนเมืองแล้วนะครับ ไปเตรียมตัวนะครับสถานีต่อไปบางซื่อแล้วนะครับ
รูดซิปก่อนรูดซิปปิดก่อนเดี๋ยวของร่วง
สวัสดีครับ ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะตอนนี้อ่า ตีห้าห้าสิบห้านะ ผมถึงสถานีรถไฟบางซื่อแล้ว ก็ถือว่าเลทสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับแต่มันก็เลทในกรุงเทพนะนะฮะ ตอนนี้วันที่สามสิบธันวานะก็ถือว่าจบทริป ลาวอย่างสมบูรณ์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับบ๊ายบาย